โคลงสุภาษิตนฤทุมมนาการ 1 เพราะความดีทั่วไป ทำดีไปเลือกเว้นผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนในการชอบทำนา ไรศัตรูปองมาลาง กลับสองสรรเสริญ 3 เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อยใหญ่ชะไหนก็ดี ยังบ่ลงเห็นไปเด็ดด่วน ฟังตอบชอบคำใคร คิดใครครวญนา หอนตัดสินหวนหวน เหตุด้วยเบาความ 4 เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนพร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนร่างเรียงแห่ ฟังเพราะสนอต้องโสดทั้งห่างภัย 7 เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ได้กิจผิดพลาดแล้ว ไปละลืมเลย ย่อนทิฏฐิมานะ อ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาทมังแห่ ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแค่โดยโก